สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับวิซี่สาวหน่อยเพชรบ้านแพงสุขุสุขนนะครับเนาะ มาพอกันอีกแล้วกับช่องหนุ่มภูลังกา channel เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมติดตาม สาวน้อยเพชรบ้านแพงติดตามชีวิตอิหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมี คลิปเก่าๆเนาะครับ มาให้พี่น้องชมกันเนาะ มาเบิ่งอีหล่า ลำประยุกต์เนาะพี่น้องเนาะ ความสามารถของอีหล่า หลายอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคนที่บ่เคยเบิ่งคลิปนี้ก็ เอา สำหรับผู้บ่ทันได้เบิ่งคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะอืม ถ้าเพิ่นอยากเห็นความสามารถของอีหล่าเนาะพี่น้อง เอาก่อนสิไปชมคลิปนำกันก็เข้ามาก็ฝากพ่อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อ เอาบ่เป็นการเสียเวลาไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับ
เอฟ ซี อยากให้เพิ่นล่ำประยุกต์บ่แม่อันนี้ซ้อมไว้เพื่อไรนานบ่
จ้ะ
โอ
เอฟ ซี ว่าถ้าน้องล่ำประยุกต์ละ
้
เอฟ ซี สิดัน ดันปันวิวให้ฮอดสองล้านจ้า
โอ้อ้าว เรายังมีเวลา เอา ลำกลอนประยุกต์จากอุ๋งอิงหน่อย
ได้บ่เนาะ สิบบาท ไปจ้ะ ขยับไปเลยแม่
โอ้ยใส่เงินเหรียญมันเอา
ปันเด้อจ้าปันเด้อจ้าปันให้ฮอดสองล้านวิวเด้อจ้าเด้อน้องสิล่ำแล้วจ้า หมอแคนต้องมาบอดหมอแคน หมอแคน
สันลำมันมีใครอ่อใส่ใครอ่อให้หาร้อยก่อน
อู
บู
้
เอาใส่อ่อให้หาร้อยเดี๋ยวจะพี่บ้าเด้ต้องใส่ไข่อ่อให้เพิ่น
มีค่ายอ่อนเนาะเหมือนนี้พี่น้อง ที่ลาลาขอ
เอา
ใครออกมาล่ะค่ะพี่น้อง
สิบบาท ปล่อยหาลอยพี่น้องเอ้ยค่ายอ่อน
เออแม่เสร็จสก่อนอย่าฝ่าวดันแม่มาดากเปียบ
ต้องเป่าอีกเด้จะเป่าถือความเนี่ย
พนนพนนห้ามโตนเด้อ
วันนี้ตัวน้ำอีกเด้
ห้ามโตนเด้อว่านี่
เขียนรายงานไว้นำพี่น้อง
เอา
ห้ามโหลดเอา
ยกอ่อยกคู่ อ่าเพื่อเป็นไรหนานี่พี่น้องครับ เอออุ้งอิงหน่อยเป็นพันแพงอุ้งอิงหน่อยไร้ลมบน
สำหรับคนที่บ่เคยเบิ่งคลิปนี้เนาะพี่เนาะ เอ่อเพิ่นบ่เคยเห็นอาจบ่
เออ
เอาตั้งใจตั้งใจ
บ่มีคนเคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ
เอา
น่าเสียทั้งหลายเลย
เป็นศิลป์ก่อนประโยคให้ฟังครับพี่น้องครับเป็นเกริ่นครับ
เก่ามาเล่าใหม่พี่น้อง
อืม
ก่อนประยุกต์นี่ล่ำยากยากได้จากกว่าสิได้ฟังกว่าสิค้อยเพิ่นล่ำได้เพิ่นล่ำยาก
โอ โอ้ละดอ
อะ ล่ำ
เดี๋ยวมันไปฟังที่เสียงกับตั้มสิมัน
อะไรเด้อค่ะเด้อ
เอา
โอละนอ เอาแล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
ล่ำล่ำแบบนี้คันแม่น บ่ได้ฝึกไปเรียน
หมอแคน
พระพุทธอยู่หลังพระธรรมอยู่หน้าผู้ผาอยู่กลางพระบางอยู่เก่า
มาบ่ได้ไปเรียนมาลำบ่ได้เด้พี่น้องยากเด้ลำแบบโคยุคแบบนี้เนาะ
คุณพระอาจารย์เจ้าให้มาอยู่
คันแบบ คนบ่สนใจอีหลีสิลำบ่ได้เด้
นี่แหละมือมือ
เอาแล้วจังว่
ลำแบบ
มือไปบ้านมาหนังในสีหล้นนั่นก็ล่ำบ่ได้
ากุกุสันโธ
น้อง
เอาล่ำ
น้อง
โก
ดีๆซะ
ก็
นา
บ่สิเบิ่ง
สนใจ
คมโน
มาแค่เอา
ลำพวกไอ้เพื่อเขาจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ
กัสโกโคตโม
ยากเด้หาเด็กน้อยอายุสิบหกปีสิมาหัดลำแบบนี้พี่น้องหายากอีหลี
เอาแล้วจังว่าสีเอ้ยสี สีเลียไม่ไตโย
คันบ่ใจรักอีหลีก็ลำบ่ได้คือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย
ล้วนเตโนพุทโธ จงมาโปกมาบังจงมากังมาเลย
ไอ้เกียงในก็ว่าเซ่บัดนี้หมอเชี่ยมันยมเบี้ยยมเบี้ยอยู่กลัวมันสร้างตกมันเว้ย
โอ้ยเข้าใจละ
เอา
หัวติด
จงมากังมาเหลือมหมอล พ่อนุ่น หมอลำ ไอ โอ ละนอ ละคุณ เอ่ย ละแม่นว่าเด้อชายละแม่นว่าเด้อชายสาธุเด้อข้าสิยอมือไหว้คุณครูทุกอย่างคุณอาจารย์ข้าสิยกใส่เก่าถวายใส่หัวตัวผู้ข้านามรัตนพรมือนำในงานทำขึ้นวันนี้อย่าขัดข้องทำนองว่าทาเพราะพระอินทร์อยู่ฝ่ายมาปองใส่ปอง
คลิปนี้ก็ตะโดนเติบแล้วพี่น้องตาช่องอุ๋งอิ๋งดังใหม่ๆนะช่วง
ให้หมู่ยองลำกลมเสียงดีธรณีนำสู้หมู่มงคุณออกเอาทำสอซับแปแก่ซอยรัตนาพ่อหน้องสิย่อไว้ใส่หัวสาธุเด้อผู้ปฏิคนพัว
กำลังดังแฮงเลยล่ะช่วง กระแสน้องอิงช่วงนี้กำลังมาแฮงเลย บอสก็อยากฟังเนาะพี่น้องเนาะ
คนหัวในแห่งคำกดผู้สอนหัวหนูยานี้ไกลข้าง
ก็เลยให้ลูกสาวลำให้ครูฟัง
ทางคุณเจ้าบิดาพ่อแม่เพื่อเลี้ยงมาแต่น้อยมาให้ซอยสู้ศาสดาผู้ปตัสรู้สรู้ความธรรมะให้มาชูมาปองซอยกันทั้งสิ้นอินทั้งป่าเทวดาทุอ่อนในเสียงหนูสะท้อนไปเท่าทั่วถึงคนบนนั้นให้ได้จมน้ำหลังรัตนังธรรมังให้ซอยสู้น้ำอยู่คนภูเขาขันเอาทุกทีธรณีหนักหนาให้ใจใส่กันคนทุกท่านให้มาซอยมาชูให้มาดูมาล่ำซอยล่ำหรือก่อนก่อนลำไหนลงไปทางอื่นก่อนลำใดอย่าลงไปทางอื่นลำมาสุดสะแตกอย่ามีลาท้าถอยท้าถอยอย่ามีลา
โอ้เมื่อคืนแสดงอยู่อั่น อยู่แสดงอยู่วัดอยู่กระเชอศรีราชาเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกเสยเว้ย
ท้า
ช่วงเตยล่าพี่น้องก็ตกแห้งเลย
ถอย
ที่นี่ก็ตกคือกันพี่น้อง เพราะอากาศมันร้อนแล้วมันฝนตก
ว่าแม่นองลง องลง
อุ๋งอิ๋งลงแล้วฝนฝืนเลยบัดนี้
อ๋อ
น้ำเฮียสร้างกระโดดอีกแล้ว
คนก็หลายเด้เมื่อคืนพี่น้องเต็มตึกเลย
มวนหลายพี่น้องเอ้ย
บัตรละร้อย
หมอแค่เป็นลมเลยบ่ได้
หมอ
คือว่าบัตรละร้อยเก้าสิบนี่เมื่อคืนพี่น้อง ป่านนี้คนก็ยังแน่นเอียดเลย
โอ้ ย มวนมือดีผมมีหามวนอีกจักมือ
คนหนึ่งค่ะ
ถ้าสี่พันกว่าเลยจากสองพันกว่า
เห็นป่ะ
แม่นเพิ่นปลุกกันขึ้นมาเมืองจิวะว้ายอุ้ยรับสิอุ้ยรับก่อนนั่นสิ
คัน คันว่าหาพันเอาอีกเอ็นวันอีกโดนน้ำ
ช่วง
โบ
เสี่ยนนท์เซอร์ไพรส์บ่
หาพันเลย
มื้อนั้นคลิปนี้
โอ้เลี้ยวมันอีกลงน้ำสิ
จำได้เสี่ยนนท์เซอร์ไพรส์พาไปเช่า
เมียน
โรงแรมบ่คือบ้านโรงแรมบ่อย่างหรูหราเลย
พอนนท์ น้ำเบิดไปเครื่องล่างล่ะเครื่องถังล่ะ
เอาอุ๋งอิ๋งพักผ่อนกับบอสโจเนาะเซอร์ไพรส์มื้อนั้น
ส่วนที่หอหนาพันคนนำก็เหลือเกินแข่ง
จำได้อยู่
เมื่อยนะหมอแคน
ของคนชอบกันมาเรื่อยอยู่อยู่ว่า
มีสระว่ายน้ำมีโอ้อย่างหรูเลย
สองล้านวิวเลยขอบพระคุณจ้าขอบพระคุณจ้า
ตอนคืนละเป็นหมื่นนั่นติ หม้องนี้
ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ
เสี่ยนนท์เซอร์ไพรส์
เมื่อยบ่จ้าเมื่อยนะหมอแคน คลิปหน้าไผอยากเห็นหมอแคนใส่สุด เพชรขึ้นเวที
อีเรียสารมีเรียสิหมอแค้นสิแหละหมอแค้นโดนหมอแค้นโจเหรอ
ผู้ใดอยากเห็น ผู้ใดอยากเห็นอันหมอแคนใส่สุด
ที่ไม่ซื้อใช้รถไปอาจจะว่าอย่างนี้ไม่ได้คอนเทนต์
เพชรขึ้นเวที
อ่า
ไหม
กดหนึ่งมารัวๆจ้ะคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ
อ่า
ชุดเพลงกับใช้เจ้าของดาบันต้นแล้ว เกี่ยวกับการใช้มันไงชุดเราของกันยังใช้มันเลย ใช้ในที่ถุงเท่า
นั่นกดหนึ่งมารัวๆแล้วอยากเห็นพ่อนนท์ใส่สูทเพชร พ่อโจน้ำเด้อจ้าพ่อเอกน้ำจ้าแล้วก็น้องภูมิใจพร้อม มารัวๆเลยจ้ามารัวๆเลย
น้องอิงก็
ล
จ้า
ความจำดีเนาะพี่น้องเนาะ
เด้อน้อง
มีความจำดีสมองดีความจำเร็วความแกะเพลง
นี่เปียกกับเปียกนี่ใส่ยางไป
พ่อบอกให้ร้องเพลงใดแกะ
บอกเล่นเงินเลี้ยงครับผมเนี่ยที่มือแต่เบิ่งอยู่เนี่ย
มือเดียวก็สามารถเอามาร้องหน้าเวทีได้เลยเด้น้องอิงเพราะความจำแน่นอนอีหลีเด้
มีคนหนึ่งรัวๆเลยอยากเห็นอยากเห็น อยากเห็น
จำเร็วแกะเพลงได้เร็วพร้อม ยอดอีหลี
มาผมหาพันมันยิงตัวหน้า
มอนอิงยังอ่านบ่ทัน
จ้างจ้างแบบแพงหรอก
ใจจะบาดบักแพง บักแพงมันเป็นยังไงบักแพงน่ะเกิดมาบ่เคยเห็นเคยเห็นแต่บัก บักซื้อบักโป่งแตก
เอาพี่น้อง
ตูนหมด
ชมคลิปแล้วก็
มันเป็นยังไงบักแพง
มีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปไปเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นเพิ่นกดหนึ่งมารัวๆเลย
พี่น้องครับ
เพิ่นอยากเห็นพ่อนนท์พ่อโจ
แล้วก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็พ่อเอกแล้วก็น้องภูมิใจใส่สุดเพชร
อืม
คลิปหน้าเพิ่นว่าคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ
เวทีใหม่บ้านได้เฮ็ดแต่งหญิงเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้นำเด้อพี่น้องเด้อการแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดไรอยู่บ้านแพงเหมือนแม่แต่งหญิงไหม ร้อง เพลง เขาเดี๋ยวจบเพลง หลงเนี่ย
น้องลำจบไปปั่นวิวต่อเด้อจ้าพี่น้อง
เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ